สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับสมาชิกนะครับผู้ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับสมาชิกด้านขวานะครับสมาชิกด้านหน้านะครับด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเมื่อกับซีทิศเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาพบมาเจอกันนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับในช่อง หวยเด็ดจัดไปนะครับก็ คือกลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับดูได้เหมือนเดิมนะครับทุกทุกวันแล้วนะครับก็ จะลงควบคู่กันไปเนาะนะครับก็ใครชอบแนวไหนสไตล์ไหนก็ติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางกันเลยนะครับก็ในโค้งสุดท้ายบนล่างติดตามให้ดีนะครับผมจะลงช่องไหนภายในสองช่องนี้แหละนะครับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับต้องติดตามกันให้ดีๆนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างผมไม่ได้ นะครับไม่ได้แบบว่านะครับ เน้นว่าจะลงในที่ช่องไหนนะครับในชุดโค้งสุดท้ายเป็นไปได้ทั้งสองช่องเลยนะครับติดตามดีๆอย่าพลาดนะครับลงก่อนหวยออกแน่นอนนะครับสัก ห้าถึงหก วันนะครับสำหรับในช่องทางหวยเด็ดจัดไปนี้นะครับก็คือผมจะ ส่วนมากนะครับก็คือผมจะเน้นเอาเป็นสูตรใหม่นะครับมาลงในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังเนาะก็คือหวยออกแล้วค่อยคำนวณนั่นแหละครับเนาะเออเผื่อมันจะถูกนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นในสูตรสามตัวนะครับสามตัวชุดเดียวเท่านั้นนะครับก็เดินดีมาสามงวดติดนะครับ งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้นะครับงวดที่แล้วไม่มีนะครับเผื่อมีใครถามว่านะครับเอางวดที่แล้วไม่มีไม่เห็นเลยนะครับหวยออกค่อยมาลงอ่าแมนครับหวยออกค่อยมาลงนะครับก็ก็เป็นคำนวณย้อนหลังนะครับส่วนมากจะเป็นคำนวณย้อนหลังในที่ช่องทางนี้นะครับลองดูนะครับลองดูนะครับชุดน้อยๆนะครับตัวเลขน้อยๆนะครับเผื่อมันจะไปตรงกันกัน กับในสูตรอื่นนะครับซึ่ง ผมลงที่ช่องนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรใหม่คำนวณย้อนหลังเป็นหลักนะครับส่วนในอีกช่องชัยดวงเฮงก็คือจะเป็นในสูตรที่เลขมันเหมือนกันนะครับเลขมันที่ออกคล้ายกันกับงวดล่าสุดนะครับก็จะนำเปรียบเทียบกันย้อนหลังไปหลายๆปีนะครับที่เลขมันออก เผื่อจะมาสองแบบเนี้ยเผื่อเลขมันจะมาชนกันนะครับซึ่งผมว่าผมก็คิดมาดีแล้วนะครับผมจะทำแบบนี้แล้วก็มาดูนะครับเผื่อเลขมันจะชนกันนะครับเพราะว่าผมก็ทำแบบนี้มานะครับมามามาหลายงวดแล้วนะครับซึ่งมันก็คัดเป็นตัวเด่นอยู่นะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับมันก็โชคดีนะครับซึ่งคัดมันก็มีมีประโยชน์นะครับซึ่งผมไม่ได้ลงคลิปบางบางสูตรนะผมก็ไม่ได้ทำลงคลิปให้นะครับก็เลยนี่แหละนะครับถือโอกาสว่ามีสองช่องแล้วนะครับก็เลยแยกแบ่งกันไปนะครับเนาะใครชอบแบบสูตรใหม่หรือชอบแบบสูตรที่มันคล้ายกันนะครับยังไงก็ไปดู แนวทางนะครับแต่ละแนวทางกันได้นะครับก็อยากให้ติดตามนะครับทั้งสองช่องนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับไม่ต้องรักมากนะครับรักน้อยๆนะครับขอขอให้รักนานๆนะครับผม อ่ะนะครับยังไงก็ไปดูสูตรนี้กันได้เลยนะครับเป็นสูตรนะครับคำนวณย้อนหลังนะครับสามงวดติดนะครับสามตัวตรงๆเลยนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันได้นะครับชอบก็ติดตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไปดูสูตรกันได้เลยนะครับผม
อ่ะเรามาเริ่มในงวดแรกกันเลยนะครับที่เข้านะครับก็คือในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมก็จะเอาผลก่อนหน้านี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับก็คือศูนย์ สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง ล่างก็จะเป็น แปดสอง อ่าล่างก็จะเป็นห้าเจ็ดอ่า หาในหลักร้อยกันก่อนนะครับ หลักร้อยนะครับเราจะนำในหลักแสนนะครับก็คือศูนย์ ตามมาด้วยในหลักหน่วยบนนะครับก็จะเป็นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างก็คือห้าเนาะ จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่เก้า สอง สองเลขคงที่ก็คือแต่ละสูตรเลขคงที่ไม่เหมือนกันนะครับสูตรนี้เลขคงที่แบบนี้ในงวดถัดไปก็ต้องเอาเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับไปคำนวณในงวดถัดไป ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับหนึ่งคูณสองได้สอง ห้า สองเป็นสิบนะครับถ้ามีสองหลักเอาเฉพาะหลักหน่วย ก็จับบวกกันสามตัวนี้นะครับก็ได้สองในหลักร้อย ต่อมาในหลักสิบ หลักสิบเราจะนำในหลักหน่วยบนนะครับก็คือหนึ่ง ตามมาด้วยในหลักสิบล่างนะครับก็จะเป็นห้า เราจะบวกนะครับแล้วก็คูณบวกด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด หนึ่งบวกเก้าได้สิบ ห้า เจ็ดนะครับห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้า ก็จะจับบวกตรงนี้เนาะ ศูนย์บวกกับห้าได้ห้านะครับ ต่อมาเราต้องนำไป บวกกับหลักแสนนะครับหลักแสนเข้ามาบวกหลักแสนเป็นอะไรเป็นศูนย์นะครับ ก็ห้าบวกกับศูนย์นะครับก็จะเป็นห้าเหมือนเดิม นี่แหละนะครับในหลักสิบต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักสิบล่างนะครับก็คือห้า ตามมาด้วยนะครับในหลักหน่วยบนเนาะจะเป็นหนึ่งแล้วก็หลักสิบล่างเหมือนเดิมห้า ตัวสุดท้ายหลักหน่วยล่างจะเป็นเจ็ด เราจะบวกตัวหนึ่งแล้วก็คูณสามตัวเนาะ บวกด้วยเลขคงที่สาม สอง ห้า เก้านะครับ ห้าบวกกับสามเป็นแปด หนึ่งคูณสองได้สองนะครับ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม อ่าโอเคนะครับเราก็ แปดกับสองตัดไปนะครับก็เป็นศูนย์เนาะเหลือห้ากับสามบวกกันก็จะได้แปด สามตัวเราก็จะได้สอง ห้า แปด นี่นะครับชุดเดียวพอได้ลุ้นนะครับก็สำหรับผลเลยนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับผลที่ออกก็จะเป็นศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปดล่างก็จะเป็นแปด สอง นี่นะครับ ก็มาตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับต่อไปนะครับวันที่สิบหก หาในวันที่สิบหกธันวาคม หาในหลักร้อยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับทำเหมือนงวดที่แล้วนะครับเราเอาหลักไหนคูณเลขคงที่ไหนก็ทำเหมือนเดิมเนาะ หลักแสนนะครับ หน่วยบน แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ จะคูณทั้งหมดด้วยเลขคงที่เก้า สอง และก็สอง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะแปด สองเป็นสิบหก แปด สองเป็นสิบหก จะบวกกันทั้งหมดนี้นะครับหกบวกหกก็จะเป็นสิบสองก็ได้สองในหลักร้อยเหมือนเดิม สำหรับในหลักสิบ หลักสิบเราจะนำ ในหลักแสน ในหลักหน่วยบนนะครับก็คือแปด แล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับก็คือแปด ก็จะบวกแล้วก็คูณเนาะด้วยเก้าแล้วก็เจ็ด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด แปดคูณเจ็ดนะครับแปด เจ็ดเป็นห้าสิบหกเนาะ จะบวกกันนะครับก็จะเป็นสาม นำหลักแสนมาบวกนะครับ หลักแสนก็เป็นศูนย์บวกกันก็ได้สามเหมือนเดิมนะครับต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำนะครับในหลักสิบล่างก็คือแปด แล้วก็จะเป็นในหลักหน่วยบนนะครับก็คือแปด สิบล่างเหมือนเดิมแล้วก็หน่วยล่างก็จะเป็นสอง บวกคูณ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 นะครับ บวกด้วยเลขคงที่สามคูณด้วยเลขคงที่สอง ห้าแล้วก็เก้าเนาะ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับ แปด สองเป็นสิบหก แปด ห้าเป็นสี่สิบ สอง เก้าเป็นสิบแปดนะครับ ก็หนึ่งบวกกับหกนะครับก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับแปดก็จะได้ห้านะครับ แล้วก็จะได้สอง สาม ห้านะครับ ชุดเดียวเนาะพอได้ลุ้นนะครับ ผลนะครับวันที่สิบหกธันวาคมนะครับผลที่ออกก็จะเป็นหก สาม เก้า สอง สาม ห้านะครับล่างก็คือแปด สามเนาะ นะนั่นเลยครับเนาะก็มาชุดตรงๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับใน วันที่สามสิบ หาวันที่สามสิบนะครับนำหลักร้อยหลักร้อยก็หาหลักร้อยเอาหลักแสนนะครับก็คือหก ตามมาด้วยในหลัก หน่วยบนนะครับก็จะเป็นห้าแล้วก็จะเป็นนะครับในหลักสิบล่างนะครับก็คือแปดเนาะ จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่เก้า สองแล้วก็จะเป็นสอง หกคูณเก้านะครับหก เก้าเป็นห้าสิบสี่ ห้า สองเป็นสิบ แปด สองเป็นสิบหกนะครับแปด สองเป็นสิบหก อาจจะบวกกันทั้งหมดนี้นะครับสี่บวกกับศูนย์ได้สี่ สี่บวกกับหกนะครับก็จะเป็นศูนย์ นี่แหละครับในหลักร้อยต่อมานะครับในหลักสิบ หลักสิบนะครับเราจะนำในหลัก หน่วยบนนะครับก็คือห้าเนาะ แล้วก็จะเป็นในหลัก นะครับ สิบล่างนะครับก็จะเป็นแปดเราจะบวกแล้วก็คูณด้วยเก้าแล้วก็เจ็ดนะครับ ห้าบวกเก้านะครับได้สิบสี่ แล้วก็จะเป็นแปดบวกกับเจ็ดนะครับได้สิบห้า บวกกันได้เก้าเนาะแล้วก็นำไปบวกนะครับใน หลักแสนนะครับ แปดเจ็ดเนาะอ๋อนะครับแปดเจ็ดต้องเป็นห้าสิบหกเออนะครับ ขออภัยนะครับก็สี่บวกกับหกก็จะได้ศูนย์เนาะ อ่ะต่อไปเรานำไปบวกกับหลักแสนนะครับ ก็จะเป็นหกก็จะเท่ากับหกอ่าเกือบพลาดแล้วนะครับอาจจะเป็นห้าสิบหกเนาะต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลัก สิบล่างนะครับก็คือแปด แล้วก็หน่วยบนนะครับจะเป็นห้าเนาะ แล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างก็คือแปดหน่วยล่างจะเป็นสาม จะบวกเนาะแล้วก็คูณทั้งหมด บวกด้วยเลขคงที่สามคูณด้วยสองแล้วก็ห้า แล้วก็จะเป็นเก้า แปดบวกกับสามเป็นสิบเอ็ด ห้า สองเป็นสิบ แปด ห้า สี่สิบ สามคูณเก้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด จะบวกกันนะครับหนึ่งบวกกับเจ็ดก็จะได้แปด ก็จะเป็นศูนย์ หก แปด นะชุดเดียวเนาะพอได้ลุ้นนะครับสำหรับผลเลยนะครับในวันที่สามสิบนะครับผลที่ออกก็จะเป็นแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปดล่างจะเป็นสาม หก นั่นแหละครับเนาะอ่าชุดเดียวนะครับก็วันที่ สิบเจ็ดเนี่ย ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะมาก็มานะครับไม่มาก็นะครับก็ขอให้มา <laughs> นะครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ก็มันเพียงชุดเดียวเนาะชุดเดียวเท่านั้นนะครับมันเปอร์เซ็นต์มันเข้ามันน้อยมากเลยนะครับ ก็ขอให้มันมันเข้าแล้วกันนะครับเนาะก็ลองนำไปตัดบนล่างด้วยนะครับ หลักแสนนะครับเอาหลักแสนแล้วก็หลักหน่วยบน แล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างนะครับ เราจะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่เก้า สองและก็สอง แปด เก้านะครับเป็นเจ็ดสิบสอง แปด สองเป็นสิบหก สาม สองเป็นหกอ่า จะบวกกันนะครับ หกบวกกับหกได้สองเนาะสองบวกกับสองก็จะเป็นสี่ ต่อมาในหลักสิบ หลักสิบนำในหลักหน่วยบนเนาะก็จะเป็นแปดนะครับแล้วก็จะเป็นในหลักสิบล่างก็คือสาม จะบวกแล้วก็คูณบวกเลขคงที่เก้าคูณด้วยเจ็ด แปดบวกเก้านะครับเป็นสิบเจ็ด สาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดบวกกันเจ็ดบวกกับหนึ่งก็จะได้แปด บวกกับหลักแสนเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะนะครับ หกจะมาหลักนี้อีกไหมนะครับก็มาลองดูนะครับต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับก็จะเป็นใน เอาหลักสิบนะครับสิบล่าง แล้วก็หน่วยบนก็คือแปด สิบล่างแล้วก็หน่วย ล่าง จะบวกนะครับแล้วก็คูณทั้งหมดบวกด้วยเลขคงที่สามคูณด้วยเลขคงที่สอง ห้าแล้วก็เก้าเนาะ สามบวกกับสามเป็นหก แปด สองเป็นสิบหก สาม ห้าเป็นสิบห้า หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ ก็จับตัดไปหกกับสี่นะครับก็จะเป็นศูนย์ก็เหลือนี่ครับหกกับห้าบวกกันก็จะเป็นหนึ่ง อ่ะนะครับชุดนี้นะครับ ก็ จะเป็นสี่หกหนึ่ง นะ สวยงามไหมครับเออนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ หก สี่ก็ลองนำไปตัดสองตัวนะครับหก สี่ สี่ หก อ่าได้มีเขียนหก สี่ หกอีกเอาเขียนอีกก็ได้เอานะ อ่านะครับหก สี่ สี่ หกนะครับหรือจะเป็น สี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือจะเป็น หนึ่ง หก หนึ่ง หก หก หนึ่งอ่ะวันครูก็ไม่แน่นะครับเนาะก็ลองนำไปดูลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นนะครับคำนวณย้อนหลังสามงวดติดนะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับลองดูว่า ลงปุ๊บนะครับจะเข้าไหมสำหรับในสูตรนี้นะครับแต่สามตัวมันก็คงจะยากไปนะครับถ้ามันตัดเข้าสองตัวนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับลองดูนะครับเลขพศเก้าสี่หกหกสี่ เนี่ยจะเขียนหกสี่เนี่ยจะมาซ้ำเป็นสี่หกเหมือนเดิมหรือว่ามันจะออกสี่หกนะครับก็ลองดูนะครับถ้าสนใจก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะอ่ะนี่นะครับก็ลองไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับเป็นสูตรขั้นตอนง่ายๆนะครับก็คำนวณกันไม่กี่หลักนะครับก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกๆท่านโชคดีนะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะใช้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครที่ยังกำลังรอในสูตรนี้อยู่นะครับก็ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังติดตามดูอยู่นะครับซึ่งเนี่ยสังเกตไหมครับเลขมันออกเรียงกันเลยนะครับเนี่ย งวดวันที่สิบหกนะครับออกห้าเจ็ดนะครับหนึ่งธันวาคมออกห้าแปดนะครับ แล้วมีแปดสองนะครับพอวันที่สิบหกธันวาคมออกแปดสามนะครับ แล้วมีสามห้านะครับวันที่สิบหกนะครับพอว่าวันที่สามสิบนะครับออกสามหก ใครรอสูตรนี้ผมว่ามีโอกาสนะครับสูตรนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนนะครับไปเจาะไปสืบไปค้นหาก่อนนะครับเนาะว่ามันจะพอเป็นมันจะเรียงเป็นแบบไหนอีกนะครับ แต่มันก็น่าคิดเนาะนะครับ สามหกมันมาตรงนี้แล้วมันก็ทะแยงไปตรงนี้ มาปุ๊บมาปุ๊บนะครับมาปุ๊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 บ ผมว่านะครับ หรือไม่ก็จะเป็นสามเจ็ด สามเจ็ดขึ้นมาตรงนี้ หรือไม่ก็จะเป็นหกแปดแล้วก็หกเก้าเออนะครับหกเก้าก็น่าสนใจนะครับ หกเก้าครับ ถ้ามันจะขึ้นไปอีกเนาะ สามหกสามเจ็ดมันมันคงไม่ขึ้นไปสองรอบมันห้าหกห้าเพราะว่ามันมันห้าห้าเจ็ดห้าแปดแล้วนะครับเนี่ย แล้วมันแปด สองแปดสามเพราะว่ามันมันขึ้นไปสองรอบนะครับ เนี่ย ห้าเจ็ดห้าแปดนะครับแปดสองแปดสามนะครับสามห้าสามหกมันขึ้นไปสุดแล้วนะครับก็แสดงว่ามันเหลือหกแปดเนี่ย หกแปดจะขึ้นไปหกเก้านะครับหรือจะมาลงมาในหกเจ็ดนะครับผมว่ามีโอกาสนะครับหก หกเก้าเนี่ยหกเก้าแล้วก็หกเจ็ดนี่แต่ก็ลองดูเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับเนาะอ่ะนี่นะครับก็ขอให้นะครับขอให้มันเข้านะครับเหมือนในงวดนี้นะครับขอให้มันเข้า ต่อเนื่องกันนะครับสำหรับในสูตรนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าจะใดเอฟไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ